สวัสดีครับ เคยไหมครับที่แบบตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจ อยากจะปฏิเสธคำขอใครสักคน แต่ก็ กลัวเหลือเกินว่าจะไปกระทบความรู้สึกเขา
อืม เป็นกันบ่อยนะคะ
ใช่ครับ หรือกลัวความสัมพันธ์ดีๆ มันจะเปลี่ยนไป วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน กับหัวข้อศิลปะการปฏิเสธ คือเราไปเจอข้อมูลมาทั้งคลิป YouTube แล้วก็มีเอกสารสรุปด้วย น่าสนใจมากว่าด้วยวิธีพูดไม่แบบฉลาดๆนะครับ
ค่ะ เป็นทักษะที่สำคัญมากเลยนะ ในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยครับ เป้าหมายเราก็คือ มาหาวิธีปฏิเสธที่มันยังรักษาน้ำใจกันได้ แต่ก็ยังรักษาขอบเขตส่วนตัวเราไว้ได้ด้วย
อืม สมดุลตรงนี้สำคัญ
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขาบอกว่าคนที่สื่อสารเก่งๆ เนี่ยเขาไม่ได้แบบปิดประตูใส่หน้าปึ้ง
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
แต่เขาจะรู้จักแง้มประตูไว้อย่างสุภาพ คือยังดูใส่ใจนะ แต่ก็บอกได้ว่าเราต้องการอะไรหรือจำเป็นต้องทำอะไรก่อน
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องสร้างสมดุลนี้แหละค่ะ keyword เลย เพราะถ้าเราปฏิเสธแบบห้วนๆหรือตรงไปเลย
ครับ
มันอาจจะเหมือนเราไปสร้างกำแพงขึ้นมาทันที
จริงครับ ดูแข็งๆไปเลย
ใช่ค่ะ แต่แนวทางที่เราจะคุยกันวันนี้มันเหมือนสร้างสะพานมากกว่า
อืม
สะพานความเข้าใจ ในข้อมูลเขาเน้นเลยว่า การกำหนดขอบเขตของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว
อ๋อ ไม่ใช่เห็นแก่ตัว
ค่ะ แต่เป็นการใช้ปัญญาในการตอบสนอง คือเราดูแลตัวเองแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นไปพร้อมกัน
โหยฟังดูดีมากเลยครับ ใช้ปัญญาในการตอบสนอง งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่เอาไปใช้ได้จริง เริ่มจากอันแรกเลย ผมว่าอันเนี้ยเจอบ่อยแน่ๆคือ งานมันล้นมืออยู่แล้วอะครับ จะปฏิเสธยังไงดี
ค่ะ อันนี้คลาสสิกเลย แหล่งข้อมูลเขาแนะนำว่า ให้เราอ้างอิงภาระที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ บอกไปตรงๆเลย เช่น อาจจะพูดว่า เออจริง ๆ อยากช่วยมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีงานสำคัญที่รับปากคนอื่นไว้แล้วค่ะ ต้องทำให้เสร็จก่อนจริง
อ๋อ คืออ้างอิงถึง commitment ที่มีอยู่
ๆ ใช่ค่ะ มันเป็นการบอกลำดับความสำคัญของเรา ซึ่งมันก็มีเหตุผลนะ เขาเปรียบเหมือนกับเวลาอยู่บนเครื่องบินนะคะ เราต้องใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน
ครับครับ เข้าใจเลยก่อนจะไปช่วยคนอื่นได้
ถูกต้องค่ะ
โอเค อันนี้เป็นการยืนยันความรับผิดชอบเดิม แล้วถ้าเป็นเคสที่เราไม่เห็นด้วยล่ะครับ ไม่ใช่เรื่องงานยุ่งแต่ไม่เห็นด้วยกับไอเดียหรือวิธีที่เขาเสนอมา
อ๋อค่ะ กรณีนี้ข้อมูลเขาก็มีวิธีแนะนำนะคะ คือต้องแสดงความเคารพก่อน รับฟังเขาก่อน แล้วค่อยบอกทางเลือกของเรา อาจจะพูดทำนองว่า อืมฉันเข้าใจมุมมองของคุณนะคะ แต่พอได้ลองคิดดูแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าอาจจะต้องขอเลือกอีกทางหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ของฉันมากกว่า
อ๋อ คือรับฟังเข้าใจแต่ยืนยันทางเลือกตัวเอง
ใช่ค่ะ แสดงความเคารพแต่ก็ชัดเจนในจุดยืน มันดูมีวุฒิภาวะดีนะคะ
ฟังดูดีมากครับ ลดโอกาสปะทะได้เยอะเลยจริง ๆ อีกวิธีที่เห็นในข้อมูลดูง่าย ๆ แต่ผมว่าน่าจะได้ใช้บ่อย คือขอบคุณแล้วก็ปฏิเสธไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มด้วยคำขอบคุณนี่ช่วยได้เยอะ เช่น ขอบคุณมากเลยนะคะที่นึกถึงกัน หรือขอบคุณสำหรับโอกาสนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้คงต้องขอปฏิเสธไปก่อนค่ะ
อืม
มันช่วยลดความรู้สึกกระอักกระอ่วนลงไปได้เยอะเลย
จริงครับ เหมือนเรา acknowledge ความตั้งใจดีของเขาก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนจะบอกข้อจำกัดของเรา
และถ้าสถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อยล่ะครับ สมมุติว่าเรารู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เขาขอ หรือวิธีการที่เขาเสนอมาเลย
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ ในข้อมูลแนะนำว่าให้สื่อสารความรู้สึกไม่สบายใจออกไปตรงๆ แต่สุภาพนะคะ
ครับ สุภาพสุภาพ
แล้วลองเสนอทางเลือกอื่นดู เช่น ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับวิธีนี้นิดหน่อยค่ะ เราลองหาวิธีอื่นกันดูไหมคะ
อ๋อชวนหาทางออกใหม่
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่อาจจะดูลบๆ หรือตึงเครียด ให้เป็นการช่วยกันคิดอย่างสร้างสรรค์
พลิกสถานการณ์ได้ดีเลยนะครับเนี่ย ทีนี้มีอีกอันที่ผมเห็นคือ การขอเวลาตัดสินใจ อันนี้มันช่วยยังไงครับ
คะแล้วจะรีบติดต่อกลับไป อันนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบค่ะ แสดงว่าเราให้ความสำคัญกับคำขอเขาไม่ได้ปัดทิ้งทันที
ครับ ไม่ได้ปัดทิ้ง
และที่สำคัญคือเราได้เวลาไตร่ตรองจริง ๆ ลดโอกาสที่จะตัดสินใจพลาด หรือไปรับปากในสิ่งที่เราทำไม่ได้
จริงด้วยครับ ช่วยให้เราตอบอย่างมีสติมากขึ้น สุดท้ายครับ มีข้อที่น่าสนใจคือบอกข้อจำกัดเราไปเลยล่วงหน้า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการจัดการความคาดหวังที่ดีมาก เช่นบอกไปเลยว่า เรื่องนี้ฉันยินดีช่วยเต็มที่เลยนะ แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะคะ
อืบอกสโคปงานไว้ก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ การสื่อสารแบบนี้ช่วยป้องกันความเข้าใจผิด หรือความผิดหวังที่หลังได้เยอะเลย เพราะเขารู้แต่แรกแล้วว่าเราทำได้แค่ไหน
สรุปแล้วเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ยดูเหมือนจะมีหัวใจสำคัญร่วมกันอยู่นะครับ คือต้องชัดเจน
ใช่ค่ะ
ต้องให้เกียรติเขา แสดงความเคารพ
ความเคารพสำคัญมาก
แล้วก็ความจริงใจแล้วก็รู้ตัวเราเองด้วยว่า limit เราอยู่ตรงไหน ต้องการอะไร
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการสร้างสมดุลจริง ๆ ระหว่างความต้องการเรา กับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เหมือนที่แหล่งข้อมูลเขาสรุปไว้เลยว่า ความสัมพันธ์ที่ดีจะเติบโตได้ดีเมื่อมีขอบเขตที่เปิดเผยและจริงใจแบบนี้
อ๋อ ขอบเขตที่เปิดเผยและจริงใจ
ค่ะ การมีขอบเขตที่ชัดเจนและสื่อสารอย่างจริงใจนี่แหละค่ะ คือพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
คุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าการปฏิเสธอย่างมีศิลปะเนี่ยเป็นทักษะชีวิตที่โอ้โหสำคัญจริง ๆ มันช่วยปกป้องทั้งเวลา พลังงาน ขอบเขตส่วนตัวเราได้
ใช่ค่ะ โดยไม่ทำร้ายความสัมพันธ์
ครับ เน้นความชัดเจน ให้เกียรติกัน บางที่ก็เสนอทางเลือกหรือบอกข้อจำกัดไปตรง
มีอีกนิดนึงค่ะ ที่อยากชวนให้ลองคิดต่อยอดกันดูนะคะ
ๆ ครับ
จากที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ย ลองสังเกตดูไหมคะว่า บ่อยแค่ไหนที่ความคาดหวังที่เราไม่ได้พูดออกมา ความคาดหวังเงียบๆเนี่ย มันกลายเป็นต้นตอที่ทำให้การปฏิเสธมันยากขึ้นมา
อือหือ น่าคิดมากครับ
แล้วถ้าเราสามารถสื่อสารความคาดหวังหรือขอบเขตของเราให้ชัดเจน ก่อนที่จะมีการร้องขออะไรเกิดขึ้นเลย
อ๋อ บอกไปก่อนเลย
ใช่ค่ะ บอกไปก่อนเลย มันจะเปลี่ยนพลวัตหรือรูปแบบของการปฏิเสธที่เราต้องเจอในอนาคตไปได้ยังไงบ้าง
โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากครับ ต้องเอาไปคิดต่อเลย
ลอง